สาธุ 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 ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ เทวดาได้ดลจิตดลใจให้คุณมาเจอบุญนี้ อธิษฐานจิตร่วมโมทนาบุญปล่อยปลาหน้าเขียงด้วยกันนะคะ เหมาหมดทุกชีวิตนะ ข้าพเจ้าและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ได้ร่วมกันทำบุญปล่อยปลาหน้าเขียงในวันนี้ให้รอดพ้นจากความตาย หากข้าพเจ้าและกัลยาณมิตรทั้งหลายประสบภัยอันตรายใดๆ ขอให้รอดพ้นเช่นนี้อยู่ร่ำไปนะเจ้าค่ะ ขอพญายมราชท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่สิริพุทธอมาตย์อินทร์พรหมยมยักษ์ คนธรรพ์นาคาแม่พระเพลิงแม่พระพรายแม่พระธรณีจงมาเป็นที่พยานในการทำบุญของข้าพเจ้าและกัลยาณมิตรทั้งหลายในครั้งนี้ด้วย ขอให้น้องปลาอยู่ตลอดปลอดภัยชั่วอายุขัยของเขา ขอให้อย่ามีใครจับเขาไปทำร้ายนะคะ หากต้องการสิ่งใดหรือปรารถนาสิ่งใดให้อธิษฐานจิตเพิ่มนะ ไลค์เม้นแชร์ติดตาม save คลิปนี้ออกไปนะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม ขอให้เข้าถึงซึ่งพระนิพพานนะคะ หากไม่ถึงพระนิพพานเพียงใด ขอคำว่าไม่มีไม่พอไม่รู้จงอย่าได้เกิดขึ้นกับชีวิตคุณและครอบครัวของคุณทุกๆคนอีกต่อไปนะคะ สาธุ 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 เฮงเฮงปังปังรวยรวยค่ะ ขอให้สิ่งดีๆจงเกิดขึ้น ขอให้ความโชคดีความร่ำรวย รางวัลที่หนึ่งจงเกิดขึ้นกับคุณ ไลค์เมนแชร์ติดตาม save คลิปนี้ไว้ ขอให้เป็นจริงทันทีจ้า สาธุ สาธุ สาธุ